สวัสดีพี่น้องมาอีกแล้วเบิ่งนี่พี่น้อง เขาบ่ทันให้ตัดหญ้า ออกสางหลังมันก่อมันนี่พี่น้องก่อมันหน่อยเนาะ มันไปเลยก็เลยนอหน่อยแต่ว่านอหน่อยก็แซ่บพี่น้อง ปีนี้ฝนดี เขาก็เลยบ่อน ท่านได้ตัดหญ้า งบประมาณบ่พอ <laughs> บ่พอ <laughs> ตัดเป็นหม่องๆพี่น้อง โอ้ยเบิ่งนี่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มอ่อนๆดีดีหน่อยๆจังสิ มาอีกแล้วมาอีกแล้วม่นป่าอีกแล้วเก็บหน่อไม้ ป่าหญ้ามื้อนี้มาแต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้เมลานี่ลูกสาวหลา บ่ไปโรงเรียนครูขาด ก็เลย ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน นี่ เอ๊บ โอ้ยก็เลยมาแต่เช้า แปดโมงเช้าเก้านาฬิกาบูป้าหญ้ามาพี่น้อง เอ้า พูดนะพี่น้อง เพราะว่ามื้อ ถ้าเสาร์อาทิตย์เขาบ่แน่เขาอาจสิมาตัดหญ้า ต้มกะแซ่บแกงกะแซ่บ แกงใส่หน่อไม้กระป๋องก็ได้ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ปีนี้ว่าไม่สิได้กินตลอด ฮ้อนฮ้อนพุ่นละ ว่าแม่นสิฮอดนั่นเห็ดออกพุ่นติพี่น้อง เพราะว่าอากาศจั่งซี้นี่จักหน่อยเห็ดก็ออกแล้วเห็ดผึ้งหวานนะ เก็บไปซะก่อนสิบ่มีเวลามาเก็บสิค่าเก็บเห็ดผึ้งหวาน เฮ้ยหกหกมันบ่มีคนมาเล่นมันหก งบประมาณบ่พอก็เลยบ่ได้ตัด โอ้ย แม็กซี่แม็กซี่ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้มาปลูกไว้ให้กินเด้อ <laughs> สวนสาธารณะ <laughs> อุดมสมบูรณ์บ้านเพิ่นนี่หลีพี่น้อง สำหรับคนที่กินหน่อไม้ดอกว่า คนผมมาเก็บกินเพิ่นก็บ่ได้สนเลย ข้อยว่ามันบ้านหมู่บ้านนี่ข้อยผู้เดียวแหละพี่น้อง มาหากินจั่งซี้ น่ะมันก็ออกไม้บ่ถอยเพราะว่าช่วงหนึ่งน้ำท่วมกอเนาะ บัดนี้มันแดดออกมา แกงแปงมันก็เลย เวลาขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเวลาพี่น้องสร้างหลังอยู่ ใส่บ่ได้ใส่บูทมาเด้อพี่น้องใส่เทนนิสมามื้อนี้ ไปเอ้ยพุ่นน่ะมันออกข้างนอกอะแต่ว่าน้อยๆนี่เอาบ่ได้ดอก เอาไปก็ แต่ว่าทุบๆแกงแซ่บอยู่จังซี่ เบิ่งมันแตกออกพี่น้องหัวข่อยเด็ดมันแตกออกมาเป็นจังซี่ ไปเบิ่งพี่ก่อน เอาบรรยากาศ เอ้ยหกหกพี่น้องหกพุ่นน่ะ มันนี่บ่มีกอออกน้ำหักป๊อดเกือบข่อยสิบ่มาเนาะ เกือบจะไม่มา ยียักยียอนอยู่เมื่อคืนนี่มันเดึกแล้ว ก็แต่งแรงแต่งง่ายเนาะพี่น้อง ดีแล้วมายามมื้อเช้านี่ บ่เนี่ยเขาอาจสิ เอาเครื่องตัดหญ้ามาแตดแตดมานี่ นี่ห้อยคนมาหักเล่น ถ้ามันบ่เขาบ่มาเก็บเขาก็หักเล่นพี่น้อง อุ๊ย นี่แม่ มันก็สิเป็นกอนี่ไอ้ว่ามันแตกออกมาเนี่ยมันก็สิเป็นกอ เอาไปไอ้นี่เก็บไปนี่ก็ไปปันหมู่ปันพวกกินน้ำพี่น้อง บ่อือแต่ผู้กินน้ำดอก ว่าจะให้เพิ่น อืม อืมมันเขามาเขาหักเล่นแล้วพี่น้องจ๋า ว่าน่ะ เปียกพี่น้อง ก่ออยู่ไกลๆพุ่น มันนอน้อยของข่อยมันนอน้อยมันออกน้ำหากมัน เห็นมูลเห็นอยู่นองเพิ่นนะ เมื่อไงนี่คือบานมาลูโรยนี่ล่ะพี่น้องคือสามปีบ่เหี่ยวนี่ล่ะงามงาม พุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> สางหลางอยู่นี่ <laughs> มันออกมาน้ำหากเด้นี่ก่ออยู่ไกลๆพุ่นน่ะ เหมือนดอกสามปีบ่เหี่ยวบานมาลูโรยเนาะนี่งาม เฮ็ดอันหน่อไม้อยู่อันป่าอัน ดอกไม้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อมาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ โอ้ยเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยนี่เคียงตัดหญ้าเขาตัดนี่พี่น้องนี่ นี่เขามาไถออกหมองนี้น้อยเดียวเพราะเป็นทางยาง อืมหกแท้พี่น้องหกกะลุยเนาะไปอาบน้ำเอา นั่นมาแล้วพี่น้อง เสียงโปงลางโปงลางเขามาตัดหญ้าได้นี่ แม่น อือพุ่นน่ะ เสียงโปงลางโปงลาง พูนน่ะพี่น้องยาวแล้วนี่ ยาวแล้วยาวแล้วถ้าเขาตัดนี่ก็รวบไปเลยเด้นี่ เขาคงสิดีใจข่อยหักไว้แล้วครึ่งหนึ่ง แดดแจ้งแป้งแต่ว่ายามมื้อเช้าหนาว ใส่เสื้อกันหนาวอยู่บ่ได้ใส่เสื้อแขนสั้นใส่เสื้อแขนยาว เพื่อพี่น้อง โปงลางโปงลางมาแล้วเขาจะตัดให้คนมืออื่น เสาร์อาทิตย์ให้คนมาเล่นเนาะเพื่อพี่น้องห้อยข่อยตาลมันก็สิเป็นกอเห็นบ่ เนี่ยมันสิเริ่มเป็นกอแล้วนี่ นี่ ไปตาดึงเอานั่นมานั่นดึงไปปลูกใส่กระถางอยู่บ้านนะ แล้วก็สินี่กอน้อยๆจังซี่เนาะ กลนไปปลูกใส่กระถางอยู่บ้านบ่ปลูกใส่ดินมันสิลามแต่ว่าข้อยเคยเอาไปปลูกเลยเด้ เออพุ่นน่ะพี่น้อง ใส่กระถางสิลอง เอากลน เอาไปปลูกใส่กระถางอยู่บ้านเขามาจูงหมาแต่เขาปลูกพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย เอ๊บ อันนี้หักเล่นเด้นี่ หน่อไม้ส้มเอาไปก็ดีดีงวดนี้สิเอาไปหยังอยากเอาหน่อไม้ส้มไปหลายๆอยู่หมู่ว่าแกงแซ่บพะนะ สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปฝากหมู่ จังซี่คันข้อยบ่ได้ซื้อ ซื้อเขามันมันกินแฮงตัวพี่น้อง ซื้อเขามันกินแรง นี่พี่น้องจ้า นี่ นี่พี่น้อง นี่นี่ได้ ได้หลายเติบแล้วเด้มันสิเต็มถุงอยู่เต็มงวดนี่ จักมือ ข่อยเว้นระยะไปสามมือจังค่อยมานี่ สามมือจะออกจังซี่ หมองน้ำท่วมกลางกอเป็นยังไงบุบ่ได้หมุน นี่พี่น้องอันนี้ใหญ่เด้นี่เห็นปะ มันแล้วแต่หมองกอมันกอน้อยก็น้อยกอใหญ่ก็ใหญ่ ป้าพี่น้องมัน มันนี่กำลังออก มันนี่สิข่อยสิพาหมุนกลางกอได้อพี่น้องจ้า ไปหมุนกลางกอนะคะบัดนี้